จะมีฝนตกในวงกว้างทางภาคอีสานตอนกลางแล้วก็ภาคตะวันออกระหว่างเวียดนามกับลาวเนี่ยมันมีภูเขาอันนำเนี่ยซึ่งเป็นภูเขาสูงนะพายุลูกนี้พอเข้ามาพวเนี่ยมันก็จะลดความเร็วลงคือสิ่งที่มาถึงประเทศไทยคือกลายเป็นความกดอากาศต่ำแล้วก็จะทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านของประเทศไทยมันมีกำลังแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นฝนก็จะตกหนักนะปีนี้ถ้าเทียบแล้วคือไม่เหมือนปี54นะแต่ว่าจะเหมือนปี65หรือไม่เดี๋ยวต้องดูบัวลอยนะว่าเป็นยังไงแต่ประเทศไทยนี่โชคดีนะไอ้ลากาสะเนี่ยว่ารุนแรงนะพอถึงประเทศไทยสลายหมดเลยก็เดี๋ยวตอนนี้ถ้าบัวลอยเข้ามาแล้วถ้ามันมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาคืออากาศหนาวนะมันก็อาจจะทำลายบัวลอยให้เหลือเล็กลงก็ได้
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากดร.สนธิ คชวัฒน์นะครับ ท่านเป็นนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ เราก็มาคุยกันเรื่องสิ่งที่เราเคยคุยกันมานะฮะ คือว่าพายุรากาสะไปแล้ว แต่ว่ามีบัวลอยที่จะเข้ามาที่ประเทศเวียดนามในวันนี้นะฮะ อยากจะถามอาจารย์ว่ามันมีผลอิทธิพลต่อประเทศไทยหรือเปล่าครับ พายุลูกนี้ครับ
ที่ผ่านมาเรามีพายุเข้ามาแต่มันก็เป็นหางๆนะไม่ว่าจะเป็นมีแท็กลากาสะแล้วก็นีโอกุรีนี่ไปทางญี่ปุ่นนะแต่ลากาสะเนี่ยที่ผ่านมาก็จะมีผลกระทบก็คือฝนตกในวงกว้างแล้วก็มีปัญหาทางภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนตอนนี้เรากำลังจะมีพายุบัวลอยเข้ามาอีกลูกหนึ่งพายุบัวลอยนี่คือเกิดที่ทางทะเลจีนใต้นะทางใกล้ๆหมู่เกาะฟิลิปปินส์นะก็ตอนนี้ก็ไปกระหน่ำฟิลิปปินส์เนี่ยกำลังจะขึ้นฝั่งเวียดนามนะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะก็คือวันนี้นะ26 27เนี่ยนะขึ้นฝั่งเวียดนามเนี่ยก็ตอนนี้กระทบกับเวียดนามเยอะแล้วก็คาดว่าจะมาที่สป.ลาวแล้วก็มาที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะลดความแรงลงนะเป็นพายุฤดูร้อนแล้วก็ลงเป็น depression นะครับแล้วก็อาจจะเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยนะประมาณ 28-30 กันยายนวันนี้ฝนก็จะเริ่มตกแล้วอิทธิพลก็คือจะมีฝนตกในวงกว้างแล้วเข้ามาทางไหนทางภาคอีสานตอนกลางนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกนะจันทบุรีตราดนะภาคอีสานก็จะมีนครพนมนะแถวจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ไปทางภาคเหนือตอนกลางนะภาคเหนือก็คือแถวน่านแล้วก็พิษณุโลกนะสุโขทัยพวกนี้นะครับก็จะเข้ามาเนี่ยก็คือมีการคาดการณ์ว่าประมาณสัก52จังหวัดจะได้รับอิทธิพลของฝนตกนะฮะอันนี้ทางกรมอุตุคาดเองว่าฝนจะตกมากนะแล้วก็กรุงเทพอาจจะได้รับบ้างนะประมาณสัก 70% มีฝนตกนะแต่จะมากน้อยต้องดูอีกทีหนึ่งคือพายุบัวลอยเป็นลูกที่20นะที่เกิดในปีนี้นะที่ทางทะเลจีนใต้เนี่ยแล้วก็พัดเข้ามานะตอนนี้ประเทศไทยก็โชคดีนิดนึงก็คือว่าไปผ่านมีเวียดนามมีสป.ลาวก็ไปปะทะหมดใช่ไหมก็จากพายุก็กลายเป็นความกดอากาศเป็น depression ตอนนี้เข้ามามันก็ทำให้เกิดความกดอากาศต่ำในกำลังแรงพาดผ่านประเทศไทยแรงมากแล้วก็มันก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จากอ่าวไทยนะจากมหาสมุทรพัดเข้าไปปะทะก็เลยทำให้ฝนตกทั่วไทยแต่จะหนักก็คือแถวอีสานนะอีสานกับภาคตะวันออกปลายๆแล้วก็ทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
ครับ คราวนี้อยากจะถามว่าบัวลอยเนี่ยเป็นพายุไต้ฝุ่นก็ความหมายก็คือว่ามันจะเข้าฝั่งที่เวียดนามด้วยความแรงแต่ว่าพอมันอาจจะข้ามเวียดนามมาที่อีสานบ้านเราหรือว่าทางเหนือเนี่ยอาจจะเบาแรงลงหรือเปล่าหรือว่ามีผลกระทบรุนแรงสักแค่ไหนลองคาดเดาพยากรณ์ตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ครับ ความแรงของเขาเนี่ยคือประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมก็คือพอเข้ามาเวียดนามเนี่ยก็พอผ่านเวียดนามตอนกลางภาคเวียดนามตอนเหนือมาเนี่ยมันก็จะมาเข้าสปป.ลาวเนี่ยระหว่างเวียดนามกับลาวเนี่ยมันมีภูเขาอันนำเนี่ยซึ่งเป็นภูเขาสูงนะที่มาปะทะเพราะฉะนั้นเนี่ยพายุลูกนี้พอเข้ามาพวเนี่ยมันก็จะลดความเร็วลงครับคาดว่าจะเข้าทางสปป.ลาวเหลือแค่30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ผ่านทางภาคเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่มาถึงประเทศไทยคือกลายเป็นความกดอากาศต่ำคือเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะก็คือว่าอมน้ำได้เยอะนะแล้วก็จะทำให้
ครับ ครับ
ร่องมรสุมนะที่พาดผ่านของประเทศไทยมันมีกำลังแรงมากขึ้นปกติเรามีร่องมรสุมนะก็คือมีไอน้ำที่พาดผ่านเพราะงั้นไอ้ความกดอากาศต่ำเนี่ยก็จะมาเสริมเพราะฉะนั้นฝนก็จะตกหนักเนี่ยตกหนักเนี่ยก็คืออย่างที่ผมเรียนคือว่าภาคอีสานตอนบนกับตอนกลางนะก็จะทำให้แม่น้ำโขงเนี่ยเยอะอีกแล้วก็ไปมาพาดผ่านภาคเหนือคือพิษณุโลกสุโขทัยเลยพวกนี้นะแล้วก็ไปถึงเชียงใหม่บางส่วนเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เรากลัวคือว่าพวกน้ำฝนเนี่ยมันจะกำลังจะมาเติมหรือเปล่าใช่ไหมกำลังจะมาเติมก็คืออย่างเมื่อคืนนะคือ
ครับ ครับ อืม ครับ อา
P1 เนี่ยนะของที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาคาดการณ์ว่า 4.13 นะครับแต่จริงๆก็คือปาไปแค่
ครับ
3.8 แค่นั้นเองนะก็โชคดีนิดหนึ่งไอ้มวลน้ำก้อนใหญ่ผ่านแม่น้ำปิงมาแล้วไม่ล้นตลิ่งนะแต่เดี๋ยวถ้ามันมีพายุลูกนี้มาเติมอีกไม่แน่เดี๋ยวต้องดูอีกที
อืม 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 ความหมายคือเราไม่สามารถบอกได้ว่าตกหนักแค่ไหนแต่ตกหนักพอสมควรนะแล้วก็หลังจากนั้นก็น้ำจะท่วมไม่ท่วมก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาหลายๆอย่างที่จะซ้ำเติมลงมา
ครับ ครับ
ก็คิดว่าไม่น่าจะหนักใจมากนะครับไม่มีปี 54แน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ
ที่กรุงเทพก็ไม่มีอ่า
ครับถูกต้องครับ คือประเด็นอย่างนี้คือในปีนี้นะคือถ้าเราเทียบนะระหว่างเขื่อนนะที่รับน้ำเนี่ยก็คือเขื่อนภูมิพลเนี่ยไหมรับน้ำเนี่ยภูมิพลนะปัจจุบันมันมีน้ำอยู่ในเขื่อนประมาณ 83% นะถ้าเทียบวันนี้นะครับแต่ถ้าปี54นี่คือ 92% ใช่ไหมก็คือถ้าเทียบกันนะแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์นะจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยตอนนี้มันมีน้ำอยู่ในเขื่อนประมาณสัก
อืม อืม
91% ปี54นะวันนี้คือ 99% ถ้าเทียบกันนะครับ
อืม
แล้วก็ที่แม่น้ำที่เขื่อนป่าสักเนี่ยคือ
อืม
78% วันนี้นะแต่ถ้าเทียบวันนี้เหมือนกัน
อืม
ตอนนั้นคือ 134% เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์ป่าสักเนี่ยยังมีรูมเหลือนะครับในการที่ปล่อยลงมาเนี่ย
อืม อืม
แต่ว่าคงไม่หนักเท่าปี54แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืม อืม
คือถ้าเวลาบัวลอยเข้ามามีน้ำมาเติมอีกเขื่อนก็ต้องระบายน้ำมาใช่ไหมรัฐบาลเขามีการเตรียมการก็คือว่าแถวอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรีเนี่ยเขาก็มีแก้มลิงหลบนะฮะเอาน้ำเข้าไปทุ่งแล้วก็ไปที่อยุธยา
อืม
อยุธยาเองก็หนักหน่อยนะตอนนี้อยุธยาก็ตอนนี้ก็สูบน้ำเข้าทุ่งไปแล้วนะครับเขาก็ไม่พยายามไม่ให้เอาน้ำมาเข้ากรุงเทพนะ ก็คืออยุธยาจะหนักนิดนึงนะครับซึ่งจะต้องชดเชยดูแลทางประชาชนต่อไป สิ่งที่ผมมองว่าคือในอนาคตที่จะต้องแก้ตรงนี้คืออะไรก็คือเขื่อนเจ้าพระยา2นะแม่น้ำเจ้าพระยา2นะคือบางบานบางไทรนะต้องขุดลอกมาจากบางบานไปที่เจ้าพระยาคือถ้าปีนี้ถ้าเทียบแล้วคือไม่เหมือนปี54นะแต่ว่าจะเหมือนปี65หรือไม่เดี๋ยวต้องดูบัวลอยนะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ประเทศไทยนี่โชคดีนะไอ้ลากาสะเนี่ยว่ารุนแรงนะทั้งหลายเนี่ยนะพอถึงประเทศไทยสลายหมดเลยนะมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาอากาศเย็นนะก็กดลงมาก็ทำให้สลายก็เดี๋ยวตอนนี้ถ้าบัวลอยเข้ามาแล้วถ้ามันมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาคืออากาศหนาวนะมันก็อาจจะทำลายบัวลอยให้เหลือเล็กลงก็ได้เดี๋ยววันนี้ต้องดูวันนี้นะฮะตอน ช่วงเย็นๆนะฮะว่าฝนจะตกมากน้อยหนักแค่ไหน
แล้วอยากจะถามว่าเดือนตุลาเนี่ยความเสี่ยงของเดือนตุลาในการที่จะเกิดน้ำท่วมในกรุงเทพเนี่ยเราสามารถบอกได้ไหมว่าโอกาสเกิดน้อยหรือมาก ในเดือนตุลา
คือในกรุงเทพมหานครนะคือว่าผมเรียนอย่างนี้ว่าในเดือนตุลานะคือตอนนี้เรามั่นใจว่าไอ้เขื่อนเนี่ยยังสามารถรองรับน้ำได้แล้วก็บางบาน นะบางบานก็คืออยุธยาที่ท่วมนะคือว่าเสนาบางบานบางปะอินบางไทรผักไห่เนี่ยนะบางปะหันเนี่ยเหมราชตอนนี้ท่วมหมดแล้วนะอำเภอนครศรีอยุธยาก็ท่วมด้วยนะแต่ว่าเขาก็เอาตรงนี้ไปเป็นที่รับน้ำก็คือบอกประชาชนว่ารับน้ำนะ
อืม
น้ำอย่า
อืม
แล้วแม่น้ำป่าสักนะอย่ามาปล่อยตรงที่เขื่อนพระราม6มากมายนะก็คือและหลังจากนั้นก็เอาน้ำออกมาทางตะวันตกนะก็คือเวลาน้ำฝนมาเนี่ยก่อนจะผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยเขาก็ผันน้ำไปทางตะวันตกนะก็คือไปทางที่ไหน
อืม ครับ
สุพรรณบุรีออกแม่น้ำท่าจีนนะครับแล้วก็น้ำเจ้าพระยามาก็พอเข้ามาที่บางบานบางไทรก็ผันน้ำออกไปทางตะวันออกนะไปเขื่อนรอบคลองระพีพัฒน์นะครับออกไปทางตะวันออกปีนี้มีการเตรียมการก็คือมั่นใจว่ากรุงเทพไม่ท่วมแน่นอนแต่กรุงเทพเนี่ยนะฝนจะตกก็คือจะท่วมเป็นช่วงๆนะยกอย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยท่วมที่ไหนซอยอุดมสุขใช่ไหมซอยอุดมสุขเนี่ยฝนตกไม่มากนะแต่น้ำท่วมนะสุดท้ายไปเจอกระสอบทรายไปอุดท่อนะก็เพราะงั้นนะกรุงเทพน้ำไม่ท่วมหรือไม่ท่วมคือปริมาณน้ำฝนน้ำทะเลหนุน
ครับ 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 อืม <chuckles>
นะครับแล้วก็การบริหารของภาครัฐแหละครับ
แปลว่าสามน้ำเนี่ยเราสบายใจได้คือน้ำเหนือน้ำเหนือนี่สบายใจได้แต่น้ำฝนเนี่ยแล้วแต่เทวดาจะสาดลงมาเท่าไร
ครับ น้ำเหนือสบายใจ ครับผม
และอีกอย่างที่เราจะรับมือได้คือเราต้องทำให้ตัวเองมีประสิทธิภาพในเรื่องการระบายน้ำ
ถูกต้องครับ
ประสิทธิภาพการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าอดีตไหมครับเหมือนกับว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำให้การระบายน้ำได้เร็วไม่มีน้ำรอระบายเหมือนสมัยก่อนเนี่ยคิดว่าเราสามารถคาดหวังกับการระบายน้ำที่ดีได้ไหมครับ
ครับคือ คือเราต้องยอมรับว่าไอ้ท่อน้ำในกรุงเทพมหานครในการที่ระบายน้ำเนี่ยมันก็ประมาณสัก60 เซนนะทั่วกรุงเทพเลยนะท่อนิดเดียวใช่ไหมเพราะงั้นฝนตกมาแค่100 มิลลิเมตรนะต่อชั่วโมงนะเป็นไงน้ำท่วมใช่ไหมแต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าจะต้องเอาท่อเนี่ยเอาน้ำเนี่ยมีเครื่องสูบน้ำเนี่ย
ครับ
standby แล้วก็สูบลงมาในคลองจากคลองต้องลงอ่าวไทยให้ดีที่สุดที่ผ่านมาเรามีคลองเปรมประชากรคลองแสนแสบใช่ไหมแล้วก็คลองพระโขนงเนี่ยที่เป็นคลองหลักเนี่ยนะ ขยะเต็มไปหมดเลยนะเมื่อก่อนนะใช่ไหมมีที่ที่นอนลงมาเยอะแยะหมดนะเมื่อก่อนนะตอนนี้ก็คือทางกรุงเทพมหานครว่าขวาดออกหมดนะลอกท่อระบายน้ำนะลอกคลองออกให้หมดแล้วก็ตั้งเครื่องสูบน้ำดูดออกไป
ครับ อืม
นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแถวสมุทรปราการนะสมุทรปราการนะคลองด่านนะก็ต้องดูดน้ำออกลงทะเลให้เร็วสุดสิ่งที่เขากังวลคือน้ำทะเลหนุนนะ ในช่วงขึ้น 15ค่ำหรือแรม15ค่ำน้ำจะทะเลจะหนุนใช่ไหมก็เพราะงั้นก่อนที่น้ำทะเลหนุนต้องดูดน้ำออกไปให้เร็วที่สุด
อืม อืม ก็คือ
ผมมองในกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่แค่นี้ไม่ได้
มีความ มีประสิทธิภาพสูงของกทมหรือสำนักงานระบายน้ำเนี่ยจะช่วยได้อย่างมากเลยกลับมาที่บัวลอยนิดหนึ่งนะครับความหมายของบัวลอยคือว่ามันเป็นลูกที่20นะครับแล้วมันจะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยใน2-3วันเนี่ยถ้าลูกที่21เนี่ย มันจะกระหน่ำซ้ำเติมเนี่ยหมายความว่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลานี้ยังมีอีกมากไหมครับ
ปกติเนี่ยนะคือปีนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีนะหนึ่งฝนมาเร็วประเด็นที่สองคือพายุเกิดมากนะแล้วก็ปกติเนี่ยพายุจะเกิดเดือนตุลาซะเยอะหลายๆลูกนะครับแต่ปีนี้เนี่ยพายุกลับมามหาศาลเลยเดือนกันยา3ลูกเลยนะกันยาเพราะฉะนั้นเดือนตุลาเดี๋ยวจับตาดูฮะจับตาดูที่ทะเลจีนใต้นะฝั่งนะฟิลิปปินส์เพราะปกติพายุเนี่ยเขาจะคาดการณ์ได้เพียงประมาณ
ครับ ครับ
5-7 วันเท่านั้นเองนะก็คือต้องดูว่ามันมีการก่อตัวหรือเปล่าแต่ช่วงนี้ยังไม่มีนะแต่ว่าเราก็จับตาที่พายุบัวลอยเนี่ยเป็นหลักนะแล้วถ้าเดือนตุลามาอีกนะแล้วถ้าเขื่อนเอาไม่ไหวเนี่ยนะ
ครับ อืม
เขื่อนภูมิพลเอาไม่ไหวสิริกิติ์เอาไม่ไหวเนี่ยหรือป่าสักเอาไม่อยู่เนี่ยนะอย่างเงี้ยนะคือก็ต้องดูแล้วว่าการบริหารของภาครัฐเอาไงนะผมว่าต้องมานั่งคุยกันนะคือผมมองว่าไม่ใช่ปล่อยให้ผู้ว่ากทมผู้ว่าอยุธยานะไปทำกันเองไม่ได้นะรัฐบาลต้องลงไปช่วยนะครับเรื่องภัยพิบัติเนี่ยตอนนี้มันเกิดรุนแรงมากขึ้นทุกทีนะครับเดี๋ยวจับตาเดือนตุลาทีนะถ้าเขื่อนรับไม่ไหวน้ำมาเยอะนะก็มีโอกาสเหมือนกันนะผมว่านนทบุรีปทุมธานีอาจจะไม่รอดเหมือนกันนะ
ก็คือมีความเสี่ยงอีก1เดือน ถ้าเรามีแผนรับน้ำท่วมแบบเป็นแพ็กเกจเลยว่าถ้าเกิดกรณีอย่างงี้อย่างงี้ต้องทำอย่างนั้นอย่างงี้มีการฝึกซ้อมผู้คนมีการเอารถหนีน้ำขึ้นไปที่สูงต้องไปที่ไหนอย่างไรมีทำเลที่ตั้งตรงไหนบ้างเงี้ยภาครัฐจะทำไหมครับถ้าเป็นวิธีนี้
คือเราต้องยอมรับประเทศไทยในโชคดีนะเพราะว่าพายุไม่ได้เข้ามาโดยตรงนะพายุไม่ได้เข้ามากระหน่ำเหมือนเซินเจิ้นเหมือนทางกวางตุ้งกวางเจาอะไรพวกนั้นนะแต่ว่าสิ่งที่ของเราโชคดีเพราะว่าพอมันเข้ามาประเทศไทยมันมีเวียดนามมีสปป.ลาวรับใช่ไหมถ้าทางอีกด้านคือมีพม่ารับใช่ไหมแล้วทางใต้แล้วก็มีสิงคโปร์มีมาเลรับเนี่ยมันก็เลยสลายตัวไงโชคดีตรงที่มันสลายตัวเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมากแต่ลมไม่ได้แรงที่จะไปทำให้บ้านพังอะไรเนี่ยรัฐบาลก็เลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเบามาตลอดภูมิประเทศดีใช่ไหมมันเพียงแต่ว่ามันมีน้ำฝนตกแล้วน้ำท่วมนะเมื่อก่อนก็ปล่อยอยุธยาน้ำท่วมในที่รับน้ำมา400ปีก็บอกจริงๆไม่ได้เพราะเราต้องมองว่าเขาเป็นผู้ที่เสียสละมีบุญคุณนะไม่ใช่ไปให้เขารับน้ำแต่นี้ตลอดนะเพราะงั้นมันต้องมีโครงการช่วยเขาเนี่ยแต่สิ่งที่รัฐบาลตื่นตัวคือว่าที่เชียงใหม่นะภาคเหนือที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับโอ้มันฝนตกน้ำถล่มหนักเลยนะสิ่งที่ตามมาคืออะไรเขาก็เริ่มทำเรื่องอะไร
ครับ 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 อ๋อ อ๋อ <chuckles> อะฮะ ครับ
early warning ใช่ไหมก็คือทำ SMS เตือนประชาชนนะอย่างเมื่อวานที่เชียงใหม่เตือนแล้วบอกว่าเนี่ยน้ำจะขึ้นนะP1นี่จะสูงสุดนะเตรียมตัว
ครับ ครับ
ชาวบ้านไม่ได้หลับได้นอนนะเตรียมจะขนของกันเมื่อคืน <laughs> แล้วกลัวน้ำจะท่วมล้นตลิ่งนะอย่างเงี้ยเขาก็มีการเตรียมตัวแล้วก็มีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยประเด็นก็คือว่าพปแล้วก็เขามอบไปผู้ว่าผู้ว่ามอบไปกำนันผู้ใหญ่บ้านไปจับตาดูแล้วแจ้งมาแล้วก็เตรียมตัวมีศูนย์อพยพมีอะไรมีการเตรียมความพร้อมคือรัฐบาลทำดีขึ้นมามากหลังจากที่โดนประชาชนกดดันนะที่ผ่านมาประชาชนกดดันว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยอพยพกันมหาศาลเนี่ยหอบข้าวของไปนะตอนนี้เริ่มมีแล้วแล้วเมื่อเช้าท่านนายกนะท่านอนุทินบอกเดี๋ยวแถลงนโยบายเสร็จจ่ายตังค์ทันทีนะชดเชยนะคนไหนถูกน้ำท่วมพอจ่ายประกาศเป็นที่บรรเทาสาธารณภัยเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยไอ้อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยทำได้ทันทีนะแต่ในอนาคตผมมองว่าพายุมันเกิดขึ้นถี่มากขึ้น
ครับ อา
นะครับแล้วก็โลกร้อนมากขึ้นพายุเกิดมากขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ฝนตกหนักยิ่งขึ้นเป็นเรนบอมเป็นจุดๆด้วยซ้ำไปนโยบายของรัฐบาลเองเนี่ยจะต้องมีเรื่องแผนภัยพิบัติแล้วนะจะต้องมีจริงๆในต่างประเทศเขามีกระทรวงสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติด้วยซ้ำไปจะต้องมาจัดการให้เป็นรูปธรรมแล้วมีการซ้อมแผนฉุกเฉินรู้ว่าถ้ามี scenario อย่างนี้นะเกิดอะไรขึ้นมาอย่างนี้น้ำท่วมตรงนี้จะต้องไปตรงไหนอพยพไปตรงไหนประชาชนต้องทำอะไรเตรียมตัวยังไงมีแผนการเตรียมความพร้อมเขาเรียกแผนเผชิญเหตุแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่เป็นรูปธรรมเท่าที่ควรนะเพราะเรามองว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหมอะไรเงี้ยยังไม่มากมายแต่ผมบอกให้ในอนาคตจะหนักกว่านี้ไม่ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมาให้จังหวัดอยุธยาจังหวัดต่างๆมาเป็นด่านรับน้ำไม่ได้เพราะกรุงเทพมหานครเป็นไงทรุดลงทุกปีปีละ1 เซนนะฮะ
อืม
เพราะงั้นในอนาคตกรุงเทพมันต้องทำเขื่อนกั้นน้ำมีการสูบน้ำออกนะต้องดูว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ฟันหลอต้องดูแลใช่ไหมตรงไหนเป็นพื้นที่ที่เปราะบางก็ต้องเข้าไปจัดการเนี่ยนะให้หมดเนี่ย
งั้นเราเห็นแล้วครับภาพลางๆของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยอยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่าถ้าอย่างงั้นกรมบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็จังหวัดต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเขาควรจะบูรณาการกันหมายความว่ามีการประชุมใหญ่กันสักครั้งหนึ่งเพื่อจะวางแผนรับภัยพิบัติเป็นรายปีก็มันก็มีทุกปีแหละครับเขาจะมีวิธีการในการวางแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวไหมครับ
ครับคืออย่างนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะก็เป็นกรมเนี่ยที่ต้องประกาศเป็นเขตภัยพิบัติก่อนนะถึงจะเข้าไปดูแลได้นะต้องไปจ่ายตังค์ไปดูแลนะเพราะฉะนั้นมันต้องวางแผนคือระดับใหญ่กว่านั้นคือว่าตอนนี้เรามีสนทชสำนักงานนโยบายน้ำแห่งชาติเลยนะก็คือแล้วก็มีคณะกรรมการเนี่ยนโยบายน้ำแห่งชาติเนี่ยดูทั้งลุ่มน้ำดูทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยมีทั้งปภอยู่ในนั้นมีสำนักงานมีทรัพยากรน้ำใช่ไหมแล้วก็มีกรมชลประทานมีหลายๆหน่วยอะไรเข้าไปผมมองว่าเนี่ยมันต้องใช้คณะกรรมการนั้นเนี่ยนะมาวางแผนร่วมกับจังหวัดนะว่าจังหวัดไหนที่มีความเสี่ยงมีความเปราะบางนะแล้วก็น้ำท่วมซ้ำซากนะเกิดขึ้นประจำเนี่ยนะอย่างเงี้ยจะต้องรองรับยังไงมีแผนอะไรบ้างแผนเผชิญเหตุแผนป้องกันแผนดูแลแผนอพยพยังไงบ้างนะครับจะต้องเตรียมไว้ให้หมดนะเพราะว่าตอนนี้ประสบการณ์เรารู้แล้วว่าพายุเข้ามานะแล้วก็น้ำจะท่วมที่ไหนที่ไหนบ้างมีความเสี่ยงอย่างจังหวัดน่านเชียงใหม่รัฐบาลจะต้องมานั่งคุยกันนะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมีแผนเขาเรียก
อืม อืม อืม
master plan ชัดเจนแล้วนะว่าหลักการต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ส่งไปที่ผู้ว่า ผู้ว่าก็ส่งแผนย่อยนะทำเป็น action plan ส่งไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะไปช่วยดูแลว่าตรงไหนเนี่ยมันมีปัญหาแล้วก็มี early warning ใช่ไหมมีการเตรียมความพร้อมมีจุดต่างๆในการดูแลต้องตั้ง war room ขึ้นมาคุยกันนะและต้องเป็นวาระแห่งชาติด้วยเราจะมาปล่อยให้น้ำท่วมซ้ำซากอย่างนี้ไม่ได้นะมันต้องมีโครงการนะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่จะผันน้ำเนี่ยจากเขื่อนทั้งหลายลงสู่เจ้าพระยาโดยตรงเนี่ยนะไม่ใช่ว่าไปเอาบ้านชาวบ้านเป็นที่รองรับน้ำไปเอาที่ท้องนาของเขาเป็นที่รองรับน้ำและที่ผ่านมาเนี่ยที่ท่านรัฐมนตรีบางท่านบอกว่าเนี่ยผักตบชวาเต็มไปหมดเลยคุณต้องเอาออกให้หมดนะเนี่ยแถวชัยนาทเลยนะไม่งั้นน้ำท่วมเนี่ยนะต้องเคลียร์ให้จบไม่งั้นจะเล่นงานเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีการสั่งการก็ไม่มีการทำไม่มีการไปดูแลใช่ไหมก็ต้องรอให้ผู้ใหญ่สั่งก่อนหรือประตูระบายน้ำเนี่ยแถวอยุธยาไม่ยอมเปิดอย่างเงี้ย นะน้ำท่วมบ้านชาวบ้านอีกฝั่งนึงแห้งเพราะอีกฝั่งนึงเป็นที่อุตสาหกรรมนะเขาก็อ้างว่าเอ๊ะคนจนน้ำท่วมคนรวยน้ำไม่ท่วมทำไมไม่เปิดประตูระบายน้ำให้เท่าเทียมกันอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาปัญหามวลชนขึ้นมาแล้วผมมองว่ารัฐบาลต้องจริงจังแล้วกลับมานั่งคุยกันนะวางแผนจะเอายังไงนะระยะสั้นทำยังไงระยะยาวคุณจะขุดลอกคุณจะทำยังไงจะมีเจ้าพระยาสองไหมนะหรือจะมีน้ำจากชัยนาทมาลงเจ้าพระยาตรงไหนยังไงนะผมว่าต้องกลับมามองนะแล้วก็ในอนาคตเป็นไงโลกร้อนขึ้นฝนตกมากขึ้นพายุมาบ่อยขึ้นชักช้าไม่ได้ต้องเตรียมตัวครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร